อัวจับมันมัดเอาไว้หลังจากเกิดเรื่องเมื่อคืน หวังว่าตัวเฮียจะไม่โกรธ
ลือทำถูกแล้ว
มง ปลุกมัน
ตัวเฮีย ยี่เฮีย
บอกมา ว่าลือฆ่าเจ๋งทำไม
อัวไม่ได้ทำ
ยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอ หลักฐานมันอยู่ทนโทษ
ใช่ ว่าวิ่งเข้าไปเห็นตำตาเลย ตอนที่มันแทงอาเจ๋งอยู่ ในมือมันน่ะยังถือมีดอยู่เลย จริงไหมมง
ครับ มืออาซันถือมีด
อามง ก่อนหน้านี้ลือเคยเล่าว่าโดนไอ้โม่งทำร้ายไม่ใช่เหรอ
ครับตัวเฮีย
มันแต่งตัวยังไง
มันแต่งตัวเหมือนอาซันครับ
อ๋อ อย่างนี้ก็แสดงว่าลือกำลังจะบอกว่าอาซันเนี่ย สวมไอ้โม่งคลุมหัว แล้วไปทำร้ายลืองั้นเหรอ
ว่าจำเสื้อผ้าได้
เหลวไหลอ่ะ ชุดแบบนั้นน่ะ ใครๆก็มีใส่ปะวะ
แต่รองเท้าก็เป็นแบบเดียวกันนะยี่เฮีย
เหมือนกันยังรองเท้าเลยเหรอ เหมือนที่รองเท้าเลยยี่เฮีย
ตัวเฮียครับ แบบนี้มันต้องเป็นมันแน่ๆครับ
อาซัน ลือมีอะไรแก้ตัวไหม
อัวไม่ได้ทำ
ไอ้คนเลี้ยงไม่เชื่อง ทุกคนเห็นอยู่ตามตา ยังไม่ยอมรับอีกเหรอ เจ๋งมันทำอะไรลือนักหนาวะมันไม่ขัดแข้งขัดขาอะไรลือ ทำไมลือต้องฆ่ามัน
ยี่เฮีย อ้วนเนี่ยสงสัยมันมาตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่ตอนที่มันเข้ามาอยู่ในแก๊งของเราอ่ะยี่เฮีย ทำไมมันเป็นจังหวะเดียวกับที่ไอ้แก๊งคมยักษ์มันโผล่มาพอดีเลย นี่ยังไม่นับอีกที่เตี่ยของมันสนิทกับเฮียเม้งอยู่นี่ อ้วว่า มันต้องเป็นสายของแก๊งคมยักษ์แน่ๆ
ปล่อยมัน
BUGABOO INTER